ZENSEI AUTO สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับไททันหัวเดี่ยวหรือว่าเป็นหัวเดี่ยวช่วงสั้นนะครับ มาดูกันว่ามาแต่งอะไรกันบ้างอ่าเรามาเริ่มกันด้วยล้อ Evo Cross ขอบ สิบหก นะครับ จับคู่กับยาง BFGOODRICH สองหกห้า เจ็ดห้า หก สเต็ปยก สอง นิ้วนะครับ ยก สอง นิ้วก็คือยกด้วยโช้ค PROFENDER Piggyback ปรับ แปด พร้อมสปริง Progressive ของ PROFENDER นะครับ ตัว snorkel นะครับ เป็น snorkel AirTech ของ TJM ใช้ในการลุยน้ำก็ได้และดูดอากาศได้ดีขึ้นนะครับ ตามมาด้วยบันไดข้างนะครับ เป็นบันไดข้างของ PIAK อีกเช่นเคย เพิ่มความแข็งแรงและสะดวกสบายในการขึ้นรถและลงรถนะครับ ช่วงล่างด้านหลังนะครับ มาพร้อมกับตรงเตงยก สอง นิ้ว ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลให้กับตัวรถนะครับ ตามมาด้วย tow bar ของ PIAK นะครับ สินค้าตรงรุ่น แข็งแรงทนทาน ใช้สามารถลากเรือลากเจ็ตสกี หรือรถบ้านไปเที่ยวตามท้องที่ต่างๆได้เลยนะครับ แต่งแบบนี้เหมาะสำหรับใช้งานแบบไหน เหมาะสำหรับรถที่เอาไว้เข้าสวนหรือจะวิ่งในเมือง หรือว่าจะใช้ไปลุยก็ได้ทุกรูปแบบนะครับ
Get, get low when the whistle go.